สามตัวติดดาวเน้นๆหน้าช่องหน้าเชียร์สวัสดีครับอยู่ด้วยกันกับผมเช่นเคยครับกับ ไทม์แอนฟิลด์ ครับพี่ๆครับวันนี้ครับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลมากมายครับพี่ๆครับวันเสาร์เหงาได้ยังไงครับห้าลีกใหญ่ลงสนามครับไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับลาลิก้าสเปนบุนเดสลีกาเยอรมันรวมไปถึงกันโซซีรีอาอิตาลีครับพี่ๆครับวันนี้มากมายเหลือเกินครับพี่ๆครับหยิบยกมาให้กันเช่นเคยครับกะสามคู่เน้นๆหน้าช่องหน้าเชียร์ครับแต่ก่อนจะไปรับฟังบทวิเคราะห์กันครับพี่ๆครับมาดูผลงานเมื่อคืนกันหน่อยครับผลงานเมื่อคืนที่วางไว้ให้กันครับนาโปลีครับคู่นี้บอกเลยครับว่าอิ่มเอิบเหลือเกินครับสองหน้ากำแพงด้วยกันครับไม่ว่าจะเป็นหน้ากำแพงนาโปลีครับข้ามกำแพงหน้า over score เต็มเกมครับข้ามกำแพงครับเอาบวกครับในคู่ที่สองครับทุกคนครับนะฮะ over score เต็มเกมที่ สองจุดห้า สาม ครับคู่นี้สดชื่นมาครึ่งหูครับแต่ที่น่าเสียใจเหลือเกินครับกับมาร์เซย์ครับพี่ๆครับนะฮะอองเช่เนี่ยโดนใบแดงก็ดีอยู่แล้วครับแต่ว่ามาร์เซย์ครับดันไปโดนใบแดงไปร่วมกับทางด้านของอองเช่เฉยเลยครับพี่ๆครับคู่นี้จบกันไปที่ หนึ่งหนึ่ง ครับพี่ๆครับนะต้องขออภัยพี่ๆหน้าช่องด้วยนะครับและที่มากไปกว่านั้นครับพี่ๆครับนะกับกลุ่มครอบครัว วี พี ของไทม์แอนฟิลด์ครับกับตัวเน้นเพิ่มเติมตามนี้ครับสดชื่นกันทุกคู่ทุกสนามครับพี่ๆครับและน่าไปกว่านั้นครับพี่ๆครับรวมไปถึงชุดโครงการเมื่อวานครับพี่ๆครับสี่ชุดด้วยกันครับโอ้โหผมจะพูดคำว่า มันสำราญใจเหลือเกินครับพี่ๆครับนะก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆที่อยู่ในกลุ่มครอบครัว วี พี ของ ไทม์แอนฟิลด์ ด้วยนะครับนะขอขอบคุณพี่ๆจริงๆนะที่เข้ามาอยู่ในกลุ่มครอบครัวเดียวกันครับพี่ๆครับนะและสำหรับพี่ๆครับท่านใดครับที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่มครอบครัว วี พี ครับและอยากจะเข้ามาตามตัวติดดาวตัวเน้นตัว V นะครับรวมไปถึงฟุตบอลสดคัดเน้นๆครับทีมงานคุณภาพเบอร์หนึ่งต้นๆของประเทศไทยครับพี่ๆครับเข้ามาเจอกันได้ในกลุ่มครอบครัว วี พี ของ ไทม์แอนฟิลด์ ครับพี่ๆครับ แอท ที เอ็ม ศูนย์ เก้า ครับยินดีต้อนรับพี่ๆทุกคนเลยนะครับอย่าลืมใส่แอดนำหน้าไปด้วยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับย้ำนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับพี่ๆครับนะเรามาลุยกันเลยครับกับสามตัวเน้นๆค่ำคืนนี้ครับมีอะไรน่าเชียร์กันบ้างครับมาดูกันครับเรามาเริ่มต้นกันที่คู่แรกเลยครับคุณผู้ชมครับวันนี้อังกฤษพรีเมียร์ลีกนะครับคริสตัล พาเลซจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลครับทุกคนคู่นี้ครับจากการเปิดตัวหนึ่งช่วงตัวครับที่ลิเวอร์พูลเปิดตัวมันเหนือกว่าครับบ่อน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหก นะครับทุกคนครับ หนึ่งขีดหนึ่งจุดห้า นะครับบ่อน้ำล้นนะครับ สองจุดห้าขีดสาม over score ครับจากการเปิดตัวครับบ่อน้ำอยู่ที่ เจ็ดแปด นะครับสามช่วงตัวบ่อน้ำล้นนะครับมาดูผลงานกันหน่อยครับทุกคนครับผลงานจากห้าเกมในการเจอกันมาครับของคู่นี้ครับห้าเกมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเป็นทางด้านของคริสตัล พาเลซนะครับที่เก็บชัยไปได้หนึ่งเกมนะครับลิเวอร์พูลเก็บชัยไปได้สองเกมเสมอกันไปสองเกมครับทุกคนครับนะนัดล่าสุดในการเจอกันมาเนี่ยเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลครับที่พ่ายแพ้ในบ้านเลยนะครับนะเป็นคริสตัล พาเลซครับที่เก็บชัยได้ หนึ่งศูนย์ นะครับในเกมนัดนั้นนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมานี้เองนะครับมาดูผลงานกันหน่อยครับผลงานห้าเกมที่ผ่านมานะครับของคริสตัล พาเลซนะครับห้าเกม ที่ผ่านมาครับพวกเขาพ่ายแพ้ไปหนึ่งเกมนะครับเก็บชัยได้หนึ่งเกมและเสมอไปถึงสามเกมครับสำหรับทางด้านของคริสตัล พาเลซนัดล่าสุดครับพวกเขาไปพ่ายแพ้ต่อด้านของเอฟเวอร์ตันนะครับ สองหนึ่ง นะครับเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ศูนย์ศูนย์ นะครับ ได้ชัยเหนือทางด้านของควีนพาร์คเรนเจอร์นะครับ สองหนึ่ง นะครับเสมอกับทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ สองสอง และเสมอทางด้านของเชลซีนะครับ หนึ่งหนึ่ง หนักไปทางเสมอนะครับสำหรับทางด้านของคริสตัล พาเลซในขณะที่ลิเวอร์พูลครับห้าเกมที่ผ่านมาครับพวกเขาได้ชัยเหนือคู่แข่งมาทุกเกมเลยนะครับได้ชัยเหนือโบโลญญาในเกมล่าสุดนะครับนะในรายการ ยู ซี แอล รอบคัดเลือกนะครับได้ชัยเหนือทางด้านของวูฟแฮมตันวอลเลอร์ สองหนึ่ง นะครับได้ชัยเหนือเวสต์แฮมนะครับได้ชัยเหนือบอร์นมัธนะครับได้ชัยเหนือทางด้านของเอซีมิลานในเกม ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกนะครับห้าเกมที่ผ่านมาถือว่าดีมากๆนะสำหรับทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นในบ้านหรือว่าไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมในเยือนนะครับนะส่วนทางด้านของ head to head ในการเจอกันมาเนี่ยนะครับนะนัดล่าสุดเป็นลิเวอร์พูลที่พ่ายแพ้ไปก็จริงนะครับแต่ว่าจากรูปเกมนะครับนะสำหรับนั่งลิเวอร์พูลความพร้อมวันนี้เนี่ยนะครับผู้เล่นชุดใหญ่นะครับลงกันครบนะครับวันนี้ออกไปเยือนก็จริงนะครับแต่ว่าด้วยศักยภาพของลิเวอร์พูลณปัจจุบันเนี่ยนะครับนะต้องยอมรับว่าลิเวอร์พูลเองเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งทีมที่แข็งแกร่งมากๆนะครับแล้วก็ด้วยศักยภาพของพวกเขาเพียบพร้อมเหลือเกินนะครับในขณะที่คริสตัล พาเลซวันนี้มีความได้เปรียบอย่างเดียวคือพวกเขาเล่นในบ้านนะครับผลงานก็ยังไม่ค่อยชัดเจนนะครับหาชัยไม่ค่อยเจอนะครับสำหรับคริสตัล พาเลซนะครับเกมในรังเองเนี่ยนะครับก็ เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยนะครับไว้ใจได้นะครับแต่ในฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับก็กระท่อนกระแท่นนะครับสำหรับคริสตัล พาเลซนะครับดูจากมุมมองตรงนี้ครับคริสตัล พาเลซนะครับดูแล้วเนี่ยน่าจะทนทางด้านของลิเวอร์พูลไม่ไหวนะครับในท้ายที่สุดนะครับฉะนั้นคู่แรกเลยครับนะอยากให้เลือกเชียร์ไปทางฝั่งของลิเวอร์พูลครับไปลุยกันต่อในคู่ที่สองครับคุณผู้ชมครับแมนเชสเตอร์ซิตี้วันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟูแล่มนะครับ หนึ่งจุดห้าขีดสอง ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดมาเหนือกว่านะครับกำแพงนี้ต้องการสองประตูเพื่อชนะครึ่งนะครับต้องการสามประตูเพื่อชนะเต็มๆนะครับบ่อน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสาม นะครับ over score เปิดตัวมาที่สามช่วงตัวนะครับบ่อน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ นะครับ สามขีดสามจุดห้า นะครับบ่อน้ำอยู่ที่เต็มๆนะครับจุดเก้าเก้าเลยทีเดียวนะครับมาดูผลงานกันสักหน่อยครับคู่นี้เจอกันมานะครับจากห้าเกมที่ผ่านมาครับทุกคนครับนะก็เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่ทำได้ดีกว่านะครับห้าเกมที่ผ่านมาครับเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับที่เก็บชัยไปได้ห้าเกมรวดเลยนะครับชนะ สี่ศูนย์ ชนะ ห้าหนึ่ง ชนะ สองหนึ่ง ชนะ สองหนึ่ง ชนะ สี่หนึ่ง ตามลำดับนะครับวันนี้จากการเปิดตัวเปิดตัวมาที่ หนึ่งจุดห้าสอง นะครับข้อแม้ต้องการสองประตูขึ้นไปนะครับส่วนทางด้านของผลงานของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับห้าเกมในรังของพวกเขานะครับไม่แพ้ใครครับนะเก็บชัยไปได้สองเกมเสมอไปสองเกมหลังๆก็มีช็อตเหมือนกันครับสำหรับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับหนักไปทางเสมอเหมือนกันนะครับห้าเกมเสมอไปสามเกมแล้วนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับวันนี้จะ พลาดสามแต้มไม่ได้นะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับนัดล่าสุดก็เป็นการได้ชัยเหนือทางด้านของสโลวานบาติสลาวามา สี่ศูนย์ นะครับเสมอกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมา หนึ่งหนึ่ง นะครับในเกมเยือนนะครับแล้วก็ไปทางด้านของวัตฟอร์ดนะครับเสมอ ได้ชัยเหนือหน้าของวัตฟอร์ด สองหนึ่ง นะครับเสมอกับทางด้านของอาร์เซนอล สองสอง เสมอกับอินเตอร์มิลานนะครับนะหนึ่ง ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับในขณะที่ฟูแล่มนะครับผลงานในฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับน่าพึงพอใจมากๆนะครับห้าเกมที่ผ่านมานะครับเกมเยือนของพวกเขาไม่แพ้ใครนะครับอ่ะขออภัยครับพ่ายแพ้ไปหนึ่งเกมนะครับคือนัดที่พวกเขาเนี่ยพ่ายแพ้ต่อหน้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับที่เหลือเนี่ยก็เป็นการเก็บชัยมาสองเกมและเสมอไปสองเกมนะครับได้ชัยเหนือตอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ หนึ่งศูนย์ ครับเสมอกับทางด้านของเปรสตันนอร์ทนะครับ หนึ่งหนึ่ง นะครับเสมอกับทางด้านของอิปสวิชทาวน์ หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็ได้ชัยเหนือด้านของเบอร์มิงแฮมนะครับสองประตูต่อศูนย์นะครับถือว่าผลงานของเจ้าสัวเนี่ยฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับ ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าเทียบจาก head to head ในการเจอกันมาครับทุกคนครับนะยังคงเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับที่ทำได้ดีกว่านะครับทีมแกร่งจากเมืองแมนซินะครับฉะนั้นแล้วครับจากการเปิดตัวคู่นี้ครับ หนึ่งจุดห้า สอง นะครับพูนเสมออยู่ที่ ห้าจุดแปดสี่ นะครับโต๊ะยังมองว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้วันนี้เนี่ยจะเก็บชัยได้แน่นอนนะครับคู่นี้ไม่ออกเสมอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนครับแมนเชสเตอร์ซิตี้วันนี้ครับจากการเปิดตัว หนึ่งจุดห้า สอง นะครับเป็นของแพงที่น่าลงทุนอีกแล้วครับทุกคนครับเล่นในบ้านนะครับความได้เปรียบนะครับอยู่ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงแม้วันนี้เนี่ยพวกเขาเนี่ยจะไม่มีโรดิโก้นะครับที่ปิดเทอมไปที่เรียบร้อยนะครับด้วยอาการบาดเจ็บนะครับรวมไปถึงทางด้านของ เควินเดอบรอยนะครับที่มีอาการบาดเจ็บด้วยกันเหมือนกันนะครับสำหรับ key man หลักสำคัญนะครับสอง สองคนนี้นะครับแต่ว่านะครับด้วยศักยภาพของทีม นะครับและก็ด้วยตัวผู้เล่นของทีมนะครับยังคงมองว่าแมนซิตี้เนี่ยเหนือกว่าหลายชั้นเลยทีเดียวนะครับฉะนั้นแล้ว หนึ่งจุดห้า สอง ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับนะเป็นของแพงที่น่าลงทุนนะครับฉะนั้นแล้วในคู่ที่สองครับเราจะเลือกมองไปทางฝั่งของแมนซิตี้กันครับไปลุยกันต่อในคู่ปิดท้ายในคู่ที่สามครับทุกคนครับวันนี้ขออนุญาตหยิบยกเบรนฟอร์ดครับทำไมถึงหยิบยกเบรนฟอร์ดมาฟังกันครับเบรนฟอร์ดวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของบ๊วยอย่างวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ครับทุกคนครับจากการเปิดตัวปอปานะครับ ศูนย์ ศูนย์จุดห้า นะครับสำหรับทางด้านของเบรนฟอร์ดที่เหนือกว่าบ่อน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ด นะครับครึ่งช่วงตัวบ่อน้ำล้นนะครับกำแพงโอเวอร์ต้องการ สองจุดห้า นะครับต้องการสามประตูเพื่อข้ามกำแพงนะครับมาดูผลงานกันครับทุกคนครับผลงานจากห้าเกมนะครับจากการเจอกันมานะครับเป็นทางด้านของเบรนฟอร์ดที่เก็บชัยไปได้หนึ่งเกมในเกมล่าสุดนะครับเสมอกันไปสองเกมและทางด้านของวูฟเนี่ยเก็บชัยไปได้สองเกมนะครับ ส่วนทางด้านของผลงานปัจจุบันเนี่ยนะครับเบรนฟอร์ดห้าเกมในบ้านนะครับพวกเขาเก็บชัยไปได้สามเกมนะครับเสมอไปหนึ่งเกมและสะดุดพ่ายแพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับเบรนฟอร์ดครับนัดล่าสุดเนี่ยเสมอกับทางด้านของเวสต์แฮม หนึ่งหนึ่ง ได้ชัยเหนือเรตันนะครับ สามหนึ่ง ได้ชัยเหนือเซาท์แฮมป์ตันได้ชัยเหนือทางด้านของคริสตัล พาเลซนะครับ ไปสะดุดพ่ายแพ้ต่อหน้าของนิวคาสเซิลสี่ประตูต่อสองนะครับโดยรวมถือว่าดีนะครับสำหรับทางด้านของเบรนฟอร์ดในขณะที่ทางด้านของทีมเยือนอย่างวูฟแฮมตันนะครับในชั่วโมงนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าโงหัวไม่ขึ้นครับทุกคนครับห้าเกมเนี่ยแดงเถือกเลยนะครับนะพ่ายแพ้ไปถึงสี่เกมเสมอไปแค่เกมเดียว นะครับโอ้โหย่อยยับครับสำหรับทางด้านของวูฟแฮมตันวันเดอร์นะครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยนะครับพวกเขายังหาชัยชนะไม่เจอครับสำหรับทางด้านของวูฟแฮมตันนะครับฉะนั้นแล้วนะครับนะนัดล่าสุดในการเจอกันมานะครับก็เป็นทางด้านของเบรนฟอร์ดที่เก็บชัยได้นะครับวันนี้ความได้เปรียบเนี่ยตกไปอยู่ทางด้านของเบรนฟอร์ดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับฉะนั้นแล้วคู่นี้ครับพี่ๆครับนะครับการเปิดตัวอาจจะดูไม่เยอะนะครับแต่ว่าวูฟชั่วโมงนี้ไม่ไหวจริงๆนะครับในคู่ที่สามขอเลือกเชียร์ประฝั่งของเบรนฟอร์ดกอดชัยครับทบทวนกันอีกสักหนึ่งครั้งครับกับสามตัวติดดาวเน้นๆหน้าช่องหน้าเชียร์ประจำวันที่ห้าตุลาคมวันนี้ครับทุกคนครับคู่ที่หนึ่งครับเลือกเชียร์ประฝั่งของลิเวอร์พูลครับดูดีกว่าแบบชัดเจนเครื่องร้อนแรงในชั่วโมงนี้ครับคู่ที่สองครับยังคงอยู่ที่เรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงแม้ว่า key man หลักสำคัญเนี่ยจะขาดหายไปก็ตามครับปิดท้ายกันในคู่ที่สามครับเบรนฟอร์ดวันนี้รับรองว่ากอดชัยแน่นอนครับทุกคนครับสามตัวติดดาวเน้นๆตามนี้ได้เลยนะครับทุกคนครับและตัวติดดาวตัวอื่นจะเป็นอะไรครับติดตามในกลุ่ม วี พี ในครอบครัวไทม์แอนฟิลด์เช่นเคยครับพี่ๆครับวันนี้ชุดโครงการจัดหนักจัดเต็มแน่นอนครับพี่ๆครับติดตามได้ในกลุ่มครอบครัวเช่นเคยครับพี่ๆครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับพี่ๆครับขอให้ทุกคนโชคดีครับและเล่นฟุตบอลอย่างมีสติครับลาไปก่อนสวัสดีครับ